เนี่ยสวัสดีทุกท่าน ธรรมชาติ ธรรมชาติที่ เขาทำหน้าที่ แต่มีผู้ไปรู้ จึงเกิดเรื่องราว ถ้าไม่มีการรับรู้ ไม่มีการให้ค่าว่าได้รู้ ทุกสิ่ง ก็จะเป็นเพียง ธรรมชาติที่เขาเป็นของเขาอยู่แบบนั้น แต่ดัน มีผู้ไปรับรู้ไปให้ค่า จึงเกิดการ ถือครองว่ามีตัวมีตน เพราะผู้ที่ไปรู้นั่นแหละ และผู้ที่ไปให้ค่านั่นแหละ เมื่อพวกเรา เข้าใจความข้อนี้ ว่า ธรรมชาติทั้งหลาย เขาเป็นของเขาอยู่แบบนั้น ผู้ไปรู้ก็ดันเป็นธรรมชาติเช่นกัน ผู้ที่ให้ค่าก็ดันเป็นธรรมชาติเช่นกัน นั่นหมายความว่าพวกเราได้ถอยเข้ามา ถอยเข้ามาจนสุด เราจึงได้เห็น ธรรมชาติข้างนอก มีธรรมชาติข้างในไปให้ค่า แถมยังมีไอ้ตัวที่ไปรู้ ทั้งข้างนอกข้างใน เมื่อเห็นได้แบบนี้จนสุดทางเช่นนี้ มันก็จะเกิดความรู้ขึ้นมาว่า ข้างนอกก็ดีข้างในก็ดี ล้วนแล้วแต่เป็นธรรมชาติเสมอกัน นี่คือมัชฌิมาปฏิปทา นี่คือทางสายกลางคือการที่ไม่ไปแบ่งแยก ว่าเป็นข้างในหรือข้างนอก แต่มันมีค่าเสมอกันคือ เขาเป็นธรรมชาติของเขาอยู่แบบนั้น คำกล่าวนี้ไม่ได้เกิดจากการให้ค่า แต่คำกล่าวนี้คือ สัจจะความจริง ความที่เขาเป็นของเขาอยู่แบบนั้น โดยที่ไม่ต้องให้ค่า ไม่ต้องใช้เสียง มันจริงอยู่แบบนั้น เวลาอธิบายให้พวกเราได้รู้ได้เข้าใจ อธิบายด้วยภาษาแบบนี้ความรู้ที่ปราศจากภาษา ความรู้แจ้งที่เกิดจาก ธรรมชาติที่ไปรู้จักธรรมชาติ ผู้ใดที่ เข้าใจความข้อนี้ เห็นธรรมในธรรมเช่นนี้อยู่ตลอด ผู้นั้นก็ได้ชื่อว่า เป็นผู้ที่ ได้ประจักษ์แจ้งแล้วต่อธรรมชาติ ได้เห็นธรรมชาติอย่างแท้จริง ได้รู้ว่าไม่มีเราเลยในธรรมชาติใดๆ การแสวงหาของพวกเรามาเนิ่นนานมันมาจบลงที่ มันไม่มีอะไรเลยที่เป็นเราเป็นของของเราสักอย่าง มันเหมือนกับการเดินทางที่ เหนื่อยเปล่า ทั้งๆที่ พวกเราก็เดินทางนะ แต่รู้ไหมว่าทั้งหมด มันอยู่กับที่ทั้งหมดเลย มีธรรมะหนึ่ง ละเอียดอีกแล้วออกมาอีกแล้ว วันหนึ่งพวกเราจะเข้าถึงความรู้นี้กัน ง่ายๆเลย วิวัฒนาการพวกเราจะเข้าถึงขั้นนี้ ขั้นที่พวกเราไม่ต้องทำอะไร แต่ทุกสิ่งมันจะผ่านเรา เราจะไปไหนก็ได้ ไปในกายหยาบก็ได้กายละเอียดก็ได้ เรียกพวกเราจะเรียกว่าการวาร์ปก็ได้ คือพวกเราสามารถไปได้ทุกที่ โดยที่พวกเราไม่ได้ไปไหนเลย แต่ทุกที่ต่างหากที่ปรากฏ ให้เราได้ รู้อยู่ตรงนั้น ธรรมชาติของจิตเป็นแบบนี้ ธรรมชาติที่แท้จริง เป็นแบบนี้สัจจะนี้เปลี่ยนไม่ได้ด้วย สัจธรรมนี้เปลี่ยนไม่ได้มันเป็นความจริง แต่พวกเราแค่ยังไม่เห็นความจริง พวกเราไม่เคยเคลื่อนเลยแม้แต่เสี้ยวธุลี พวกเราไปปรุงไปแต่งไปปั้นว่าพวกเราเคลื่อนว่าพวกเรากำลังพูด เนี่ยอย่างสมมุติว่าตอนนี้พวกเราว่าพระอาจารย์กำลังพูด แต่รู้ไหมมันไม่ได้มีใครพูดเลย มันไม่มีแม้แต่อาการ กระเพื่อมเลยแม้แต่เสี้ยวธุลี ธรรมชาติ ที่มีอยู่แล้วนี้บริบูรณ์อยู่แล้วนี้พวกเราแค่ไม่รู้จักเรียกว่าอวิชชาความไม่รู้ พวกเราจะเดินทางมานานแค่ไหนนับกับนับกันนับกาลเวลาไม่ได้ก็ดีนะ เวียนว่ายอยู่ในวัฏฏะมาเนิ่นนานก็ตามนะ แต่รู้ไหม โดยแท้จริงแล้ว พวกเราไม่เคยเคลื่อนเลยต่างหาก พวกเราเหนื่อยฟรี เหมือนกับว่ามันมีการเดินทางจริงๆ แต่รู้ไหม พวกเราไม่เคยเดินทาง รู้ไหมว่าไม่ว่าเราจะทำอะไรมันมีตรงกลางอยู่ตลอด มันเป็นมัชฌิมาอยู่ตลอด มัน มันไม่เคยเคลื่อนเลยต่างหาก แต่เนื่องจากว่าพอพวกเราไม่เข้าใจ พวกเรากลับไปอาศัยมิติแห่งการเคลื่อนในการปรุงแต่งให้ค่า มันจึงเกิดเรื่องราวของการเดินทางและระยะทางและการเวลาขึ้นมา พวกเราไปอาศัยอาการที่มันปรุงแต่ง แล้วพวกเราจึงเดินทาง เดินทางจากความปรุงแต่งนั้น แต่ธาตุบริสุทธิ์ไม่เคยปรุงแต่งเลย มันเป็นตรงกลางอยู่ตลอด ถ้าพระอาจารย์อุปมาว่า ในเนื้อแห่งความว่างเปล่าใสบริสุทธิ์เนี่ย สมมติว่ามันเป็นทรงกลม สมมุตินะ แต่มันไม่มีรูปทรง แต่แต่ทรงกลมนี่เป็นทรงที่มันจริงอยู่แบบนี้แหละ ทีนี้พวกเราจะจิ้มตรงไหนก็ตามเถอะ มันก็จะอยู่ตรงกลางทั้งนั้นนะ พวกเรา เที่ยวแสวงหาสิ่งที่อยู่รอบๆตรงกลาง แต่ไม่ว่าเราจะแสวงหาอะไร มันคือตรงกลางหมดเลย มันเป็นปัจจุบันอยู่ตลอดเลย มันเป็นกลางอยู่ตลอด ขณะที่พูดอยู่นี้มันไม่เคลื่อนเลย ธรรมชาติของเสียง ที่พวกเราให้ค่าว่ามันมีเสียง กำลังพูดเป็นคำเป็นประโยค เป็นข้อความ แต่รู้ไหมว่าในข้อความทุกข้อความมันมี คำอยู่ทุกคำเลย และทุกคำในข้อความยาวๆนี้ มันเป็นตรงกลางหมดเลย พวกเราเข้าใจตรงนี้ได้ไหม ความที่ พวกเราไม่เคยรู้จัก ธรรมชาติแท้ๆแค่นั้น อวิชชาคือความไม่รู้ พวกเราแค่ไม่รู้แค่นั้น สัจจะนี้มีอยู่แล้ว สัจธรรมนี้ใครก็เปลี่ยนไม่ได้ เข้าใจไหม ในในความว่างๆข้างหน้าเราเนี่ย มันคือตรงกลาง ในเนื้อธาตุอันบริสุทธิ์นี้มันไม่มีขอบ มันไม่มี มันไม่มีขอบเขต มันไม่ใหญ่ไม่เล็ก แต่ทุกที่คือตรงกลาง คำว่าทุกที่นี้มันไม่ได้วัดจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่ง แต่มันหมายถึงว่าทุกจุดมันคือตรงกลาง มันไม่มีระยะทางไม่มีกาลเวลา มันเป็นธรรมชาติดั้งเดิม ที่พวกเราปรุงแต่งอยู่ในธรรมชาติดั้งเดิมนี้ ไม่ว่าจะเป็นอนันตจักรวาลที่พวกเราให้ค่ากัน สิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันคือ จุดจุดหนึ่งที่อยู่ตรงกลางทั้งหมดเลย แต่พวกเรากลับมองจากจุดหนึ่งไปให้ค่าอีกจุดหนึ่ง มันจึงเกิดการเวลาเกิดระยะทางเกิดขอบเขตเกิด ทุกอย่างขึ้นมา ถ้าเราลอง ลองเข้าใจให้ได้ว่ามันไม่มีเรา มันจึงไม่มีอะไรเปรียบเทียบกับอะไร ทุกอย่างจะเป็นตรงกลางหมดเลย ตรงนี้เข้าใจได้ไหม โอ้มนุษย์เข้าใจได้ไหมเนาะ ธรรมะที่มันจริงอยู่ตลอดนี้ มัน หยุด มันคือการหยุด หยุดการปั้นแต่ง พวกเราเพียงแต่อย่าปั้นแต่งได้ไหม พวกเราเพียงแต่รู้ตามที่มันเป็นได้ไหม แล้วพวกเราจะค่อยๆเข้าใจเรื่องนี้ ถึงแม้ว่าพวกเราจะรู้แจ้งนะ รู้แจ้งว่าธรรมชาตินี้บริสุทธิ์มากก็จริงนะ แต่รู้ไหม พวกเราก็ยังไม่มีความรู้ เรื่องความบริสุทธิ์นี้ ความรู้ของความบริสุทธิ์มันเป็นความรู้ที่จะต้องเข้าไปเรียนรู้ในความบริสุทธิ์นั้น และ การที่จะเข้าไปเรียนรู้ในความบริสุทธิ์นั้นไม่ได้เกิดจากการที่พวกเรารู้แจ้งแล้วพวกเราเข้าใจว่าอ๋อฉันรู้แจ้งแล้วฉันบรรลุธรรมแล้วฉันเป็นอะไรก็แล้วแต่ ฉันรู้วิธีการเข้าถึงความบริสุทธิ์นี้แล้ว แต่รู้ไหม พวกเราเข้าถึงความบริสุทธิ์ความรู้แจ้ง แต่พวกเราก็ยังไม่รู้แจ้งในความบริสุทธิ์นั้นอยู่ดี เพราะความรู้แจ้งในความบริสุทธิ์นั้นไม่ได้เกิดจากการที่พวกเราไปได้ไปได้อะไรหรือเป็นอะไร แต่การที่พวกเรา ไม่เหลืออะไรแล้วกลายเป็นธาตุนั้น แล้วพวกเรา ไม่แม้แต่จะอาศัยอาการใดๆบนโลกใบนี้เลย เรียกได้ว่าละให้หมด แล้วก็ ให้ธรรมชาติข้างในนั้นเขาตื่น ให้ธรรมชาติแห่งต้นธาตุของเราเขาตื่นอย่างบริบูรณ์หมายถึงว่าให้เขาเข้าใจธรรมชาติของธรรมธาตุนั้น ด้วยตัวเอง แล้วพวกเราจะค่อยๆเข้าใจ โดยที่พวกเราจะต้องตั้ง ต้อง ต้องมีสัจธาตุที่ตั้งมาเพื่อจะรู้ เพื่อจะแจ้ง เพื่อจะรื้อสัตว์ขนสัตว์ เพื่อจะประกาศธรรม พวกเราจะต้องตั้ง เจกเช่นพุทธะท่านตั้ง พวกเราถึงจะได้ ได้เข้าใจตรงนี้ เพราะธรรมชาตินั้นไม่สามารถเข้าใจได้ด้วยรูปและนาม แต่สามารถรู้แจ้งได้ด้วยตัวมันเอง พระอาจารย์พูดมาเนี่ย พระอาจารย์อยากจะบอกพวกเราว่า การเดินทางของพวกเรามันเป็นการเดินทางที่เหนื่อยเปล่า นี่ขอพูดแบบให้มันให้พวกเราเข้าใจว่าพวกเรากำลังเหนื่อยฟรี เหมือนกับว่าพวกเราสั่งสมบารมี พวกเราสั่งสมนู่นนี่นั่นเรียกว่าสั่งสมบารมีอะไรก็ช่างนะ แต่รู้ไหม มันสั่งสมอะไรไม่ได้ขึ้นมา พวกเราจะว่าไง มันสั่งสมอะไรไม่ได้เลย พวกเราจะว่าไง ถ้าพวกเราได้ยินแบบนี้ เพราะมันไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้นเลยอะ ความรู้แบบนี้แหละที่ทำให้น้ำตาร่วง ทุกอย่างพังพินาศลงหมด เคยอาศัยขันธ์ห้ามาเนิ่นนาน ขันธ์ห้าไม่เคยมีตัวตนอยู่จริง ความรู้ที่ได้รู้จักขันธ์ห้าพังพินาศลงหมดเลย น้ำตาร่วงเลย อะไรกันเนี่ย เรามาหาอะไรกัน มาหาสิ่งที่ไม่เคยมีตัวตนอยู่จริงๆเนี่ยนะ น้ำตาร่วง มันได้เห็นว่าพวกเราเหนื่อยเปล่า เหนื่อยฟรี นี่คือเหตุที่ทำไมน้ำตาร่วง ทำไม ทำไมจิตดวงนี้เมื่อได้แจ้งแล้ว มันจึงได้สะเทือน มันสะเทือนออกไปข้างนอก มันสะเทือนไปหมดเลย เพราะมันได้รู้ว่าข้างนอกทั้งหลายไม่เคยมีตัวตนอยู่จริง มันสะเทือนเพื่อจะทำลายทุกอย่าง มันสะเทือนเพื่อจะเปลี่ยน เปลี่ยนรูปและนาม เปลี่ยนให้มันแตกสลายไปให้หมดเลย เพราะมันไม่เคยมีตัวตนอยู่จริง มันเป็นกระแสแห่งธาตุต้นกำเนิด ที่เมื่อได้รู้แจ้งแล้วเนี่ย มันจะส่งกระแสความรู้นี้ออกไปหมดเลย ให้ทุกดวงจิตที่กำลังไปอาศัยอยู่นั้น ได้ตื่น อุปมาแบบนั้น เพื่อจะได้รู้จักความจริง การเดินทางที่พวกเราเดินทางมาปฏิบัติมาทั้งหมดใช้ชีวิตบำเพ็ญอะไรก็ช่างเพื่อหวังพ้นทุกข์พ้นวัฏฏะ พวกเรากำลังเพิ่งเริ่มคลานใหม่ๆแค่นั้นเอง เพิ่งเริ่มหัดคลานเป็น เพิ่งเริ่มดีใจที่คลานเป็น แต่รู้ไหม มันเป็นความรู้ในขั้นที่เด็กน้อยที่กำลังคลาน ความรู้วิวัฒนาการที่นับแต่นี้เป็นต้นไปจะละเอียดมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ย เป็นความรู้ที่ ที่มันไม่ใช่ความรู้ของรูปนามที่มนุษย์เป็นกันอยู่นี้แล้ว แต่มันจะเป็นความรู้ของจิตแทน เรียกได้ว่าจะเป็นอีกภูมิหนึ่งภูมิที่รู้ได้ด้วยจิต เป็นภูมิที่สื่อสารด้วยจิต เป็นภูมิที่พวกเราเข้าใจทุกอย่างละเอียดมาก และมีวิวัฒนาการที่เจริญมาก จนถึงขั้นที่พวกเราไม่ต้องทำอะไรอ่ะ จริงๆ ถึงแม้จะทำอะไรนะ มันก็จะไม่มีผู้กระทำ มันจะไม่เกิด ทำยังไงก็ไม่เกิด เพราะความรู้นี้ถูกฝังรากลึกเข้าไปในจิตทุกดวงหมดเลย ความรู้นี้เป็นความรู้ที่เห็นว่าทุกอย่างมันมี มันเป็น มันเคลื่อน มันมีกาลเวลา มีระยะทาง เพราะพวกเราดันไปให้ค่ากันเอาเอง มีผู้ไปรู้ มีผู้ที่ไปคิดนึกอารมณ์ให้ค่ากับสิ่งนั้น เมื่อพวกเรายังคงถือครองการรู้นั้น แล้วก็ให้ค่ากับสิ่งถูกรู้นั้น พวกเราได้สร้างวัฏฏะอันไม่มีตัวตนอยู่จริงขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว พวกเราได้สร้างจินตนาการ คืออย่างที่พูดอยู่เนี่ย ถ้าเราเชื่อว่าเราพูดจริงๆ เราคิดจริงๆเมื่อไหร่ เราเข้าไปอยู่ในมิติแห่งจินตนาการทันที มันมีระยะทาง คือมีเราเป็นจุดศูนย์กลาง แล้วมีทุกอย่างเต็มไปหมดรอบเรา แล้วทุกอย่างมีระยะทาง มีกาลเวลา อันเกิดจากเราเป็นผู้เป็นเบสเป็นฐานในการสร้างมิติทั้งหลายเหล่านี้ ถ้าถ้าเราเป็นกึ่งกลาง ใกล้เราคือ ระยะเวลาหรือการเวลาที่ค่อนข้างจะ เป็นปัจจุบัน แล้วก็เลื่อนออกไป ห่างออกไปตามจุดต่างๆการการให้ค่าต่างๆเกิดการเวลาที่ยืดยาวออกไป มีระยะทางที่ยืดยาวออกไป มีเรื่องราวแต่ละมิติที่แตกต่างกันออกไปอีก เป็นอนันตมิติ โดยมีเราเป็นจุดศูนย์กลางและความรู้เราก็เป็นจุดศูนย์กลาง แบ่งแยกออกเป็นความรู้ที่แตกต่างออกไปอีก จึงเกิดอนันตจักรวาลขึ้นมา ด้วยอำนาจแห่ง ความไม่รู้ที่แผ่พลังงานแห่งการเรียนรู้ออกไป เหมือนอนันตจักรวาลนั่นแหละ เหมือนระบบสุริยะกาแล็กซี่จักรวาล มันเป็นอันเดียวกันหมดเลย และทั้งหมดที่กล่าวมานี้ จิต คือต้นกำเนิด พวกเราจะเข้าใจได้ไหม <laughs> ว่า ถ้าไม่มีเราสักอย่าง ถ้าความรู้ที่ได้รู้ว่าไม่มีเรา ได้บริบูรณ์อยู่ภายในจิต พวกเราจะไม่สามารถ อาศัยการปรุงแต่งได้เลย ไม่สามารถอาศัยรูปได้ไม่สามารถอาศัยนามได้ ไม่สามารถที่จะอาศัยได้เลยเรียกได้ว่าละแล้ว ไม่แม้แต่ ความจริงแบบนี้จะบริบูรณ์ เต็มหัวใจพวกเรามาก นี่คือจิตที่พ้นแล้วจริงๆจิตที่พ้นแล้วจริงๆที่มีวิวัฒนาการแห่งองค์ปัญญาที่บริบูรณ์จริงๆไม่ใช่ที่หวังที่จะบรรลุธรรม เย็นแล้วเป็นตำแหน่งนั้น เป็นตำแหน่งนี้อย่างที่ความรู้ของมนุษย์เข้าใจนะ คือความรู้ของมนุษย์เป็นความรู้ที่ให้ค่าว่า ได้ตำแหน่งนี้แล้วไม่เกิดแล้วสบายแล้วพ้นทุกข์แล้วนี่คือความรู้ที่มนุษย์เห่อกันและดีใจกันมากเลย แต่รู้ไหมมันไม่เคยมีมนุษย์ มันจึงไม่มีตำแหน่ง มันมีแต่ความรู้ที่ละเอียดกว่านี้รออยู่ ความรู้แค่นี้เป็นความรู้ที่เข้าถึงความบริสุทธิ์แต่ในความบริสุทธิ์นั้นมันมีความรู้อีก มากมายมาก ที่พวกเราจะได้เข้าใจทั้งระบบ พระอาจารย์จึงได้บอกพวกเราว่าการรื้อสัตว์ขนสัตว์ การพาพวกเราทั้งหลาย พ้นทุกข์ พาดวงจิตทั้งหลายพ้นวัฏฏะ มันจึงเป็น สิ่งเดียว ที่พอที่จะมีคุณค่า นี่ใช้คำว่าพอที่จะมีคุณค่านะ มันเป็นอย่างเดียวเองที่พอที่จะมีคุณค่า จริงๆอยากใช้คำอื่นนะ แต่ ขอใช้คำอื่นอีกคำหนึ่ง มันเป็นสิ่งเดียวที่มันสนุกหน่อย ไม่งั้นเนี่ยมันมันไม่มีอะไรน่าน่าสนุกเลย มันไม่มีอะไรสนุกเลย มันไม่มีอะไรที่น่า คือมันไม่มีอะไรน่าน่าอยู่เลยบนโลกใบนี้เอางี้ดีกว่า มันไม่มีอะไรเลย มันไม่รู้จะอยู่เพื่ออะไร แต่มันมีสิ่งนี้แหละทำให้เออสนุกบ้าง ได้ได้อยู่กับ เรียกว่า พวกเรา จะเรียกว่า อวิชชา แห่งจิตก็ได้นะหรือเรียกว่าสัตตานังก็ได้ มันเป็นสิ่งเดียวที่จะมาเล่นอยู่ในระบบนี้ ระบบแห่ง กระแสการให้ค่าเป็นระบบแห่งอวิชชามันนะเป็นระบบแห่งสัตตานังที่เขามาอาศัยอยู่ ถ้าแบ่งแบบนี้ ถ้าแบ่งว่าดวงจิตแบ่งเป็นสายแบ่งเป็นหลายลักษณะมากดวงจิต มีดวงจิตประเภทหนึ่งที่บริบูรณ์แล้วกำลังเรียนรู้ความรู้นี้ เป็นความรู้ที่สำหรับผู้ดวงจิตที่บริสุทธิ์แล้วท่านเป็นแบบนี้อยู่ในโหมดนี้และท่านก็เรียนรู้ความรู้นี้อยู่ จนถึงที่สุด ตัวหนึ่งโหมดหนึ่งเป็นดวงจิตที่ เพิ่งเริ่มเรียนรู้กัน แล้วก็หลงกันอยู่ในความรู้นั้นที่กำลังเรียนรู้นั้น กำลังเรียนรู้กระแสแห่งวัฏฏะ และกำลังเข้าไปอาศัยอยู่ในกระแสแห่งวัฏฏะนั้น ดวงจิตประเภทนี้เป็นดวงจิตชั้นต่ำสุด ในวันโอ้จะเรียกว่าไม่ต่ำสุดก็ไม่ได้มันมีดวงจิตที่ต่ำกว่านี้มากอีก ก็คือดวงจิตของสัตว์พวกกายละเอียด ดวงจิตของกายละเอียด เป็นดวงจิตที่ต่ำมาก <laughs> ต่ำจริงๆนะ ยิ่งละเอียดเท่าไหร่เลือดเท่าไหร่ก็ อยู่ในเลเวลที่ต่ำนั่นหรอพระอาจารย์ถือว่าต่ำมาก เพราะมันติดอยู่ในกระแสนั้น แต่ดวงจิตของ อย่างมนุษย์หรือสัตว์เนี่ยก็ถือว่าอยู่ในเลเวลที่เรียกว่าต่ำเหมือนกัน โซนโซนจิตที่อยู่ในโซนความรู้แค่เนี้ยเขาอยู่ในโซนเนี้ย แต่โซนอีกดวงจิตหนึ่งที่เรียกว่าเป็นดวงจิตที่เขาพ้นแล้วอ่ะพ้นจากความเป็นตรงนี้แล้วนะเป็นดวงจิตที่ต้องไปเรียนรู้ในความบริสุทธิ์อย่างเดียวล้วนๆละ เป็นวิวัฒนาการแห่งจิต พูดแบบเนี้ย นี่พูดให้เห็นว่ามีลักษณะแบบนี้นะ พวกเรา มาอยู่ใน ภูมิแห่งจิต ที่มีองค์ความรู้น้อยมากๆอยู่ในโซนกลุ่มนี้ที่มันหลงกับอาการของตัวเองอ่ะ เป็นจิตที่หลงอาการตัวเองอ่ะ อยู่ในโซนกลุ่มนี้เรียกดวงจิตประเภทนี้ว่าสัตตานัง เรียกดวงจิตประเภทนี้เรียกว่าเป็นจิต ที่ไม่รู้ เขาไม่รู้ว่าเขาคือจิต และเขากำลังหลงอาการจิต หลงรูปหลงนามนั่นเองนะ มันไม่มีสัตว์บุคคลตัวตนมันมีแต่จิตที่หลงอาการจิตอันเป็นรูปและนามนั้น เข้าใจได้ไหม <laughs> พระอาจารย์จะพาพวกเราไปรู้อะไรที่ พวกเราไม่เคยได้ยินได้ฟังมาก่อนและ มันไม่ใช่ความรู้ของศาสนาใดและที่ใดด้วย <laughs> มันเป็นความจริงเป็นสัจธรรมที่มันเป็นของมันอยู่แบบนี้เป็นสัจจะอยู่แบบนี้ ก็ขอยุติไว้เพียงแค่นี้ ให้พวกเรา จงตื่นได้แล้วอย่าเหนื่อยฟรี มันไม่มีอยู่จริงหรอก สมมุตินี้ จงแจ้งต่อต้นธาตุตนโดยฉับพลันเถิดจงหมั่นฟังวิชารู้แจ้งจิต เพราะเป็นความรู้เดียว ที่ทำให้พวกเรา ได้รู้แจ้ง ในธรรมธาตุ สาธุ